สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ดาวจะพามาเก็บผักเสี้ยนป่าค่ะ ไปกันเลยนะคะ สถานที่แม่ดาวไปเก็บผักเสี้ยนป่าเนี่ยมันก็ไม่ไกลจากบ้านแม่ดาวนะคะ ก็ประมาณสักครึ่งกิโลเนี่ยค่ะ ไม่ไกลมาก แม่ดาวก็ช่วงนี้ต้องรีบเก็บนะคะ เดี๋ยวมันแก่ก่อน ตอนนี้แม่ดาวก็มาถึงป่าที่มีต้นผักเสี้ยนแล้วนะคะ ก็มีเยอะพอสมควรค่ะ เขาจะไม่อยู่ที่ป่าลึกค่ะ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆข้างๆถนน จะไม่ไกลจากถนน เป็นผักเสี้ยนที่คนไทยนิยมกินนะคะ คนสวีเดนแม่ดาวก็ไม่เคยเห็นพวกเขากินนะคะ อันนี้คือผักตำแยบ้านเราค่ะ อันนี้ก็กินได้เหมือนกัน แต่วันนี้แม่ดาวจะมาเก็บผักเสี้ยนป่าค่ะ ผักเสี้ยนมันก็มีหลายป่านะคะ แต่แม่ดาวก็ไม่อยากไปไกลก็เอาแถวแถวใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะต้นผักเสี้ยนป่า มันจะไม่มีหนามนะคะ ก็เด็ดเลยค่ะ เอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะคะ ที่สวีเดนมีเยอะเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ คนไทยในสวีเดนก็ช่วงในฤดูใบไม้ผลิเขาจะมีผักเยอะแยะเลยนะคะ มีผักหลายชนิดที่สามารถกินได้แล้วก็มีประโยชน์ นี่คือผักเสี้ยนนะคะ ขากลับแม่ดาวก็ไปเจอกลุ่มผักเสี้ยนสวยมากเลยอดใจไม่ไหวนะคะ ได้มากระสอบปานหนึ่งเลย นี่ธรรมชาติจริงๆนะคะ สวีเดน นี่ค่ะ ดูป่าเขา ถนนนี้ก็เป็นถนนที่เขาเดินออกกำลังกายนะคะ บางคนเขาก็ปั่นจักรยาน เดี๋ยวก็พาลูกสาวกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเจอกันนะคะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกเกือบเต็มเลยค่ะ ตอนนี้แม่ดาวก็จะทำการล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่แม่ดาวจะเอามาดองนะคะ มาหมักมาดองนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะล้างค่ะ ล้างสักน้ำสองน้ำค่ะ เราก็ล้างมันสะอาดนะคะ แต่มันก็มาจากธรรมชาติไม่ต้องกลัวสารเคมีนะคะ บางคนก็ถามว่ากินดิบได้ไหม แม่ดาวเคยกินดิบนะคะ แม่ดาวไปกินกับส้มตำมันก็กินได้นะคะ กินดิบ เดี๋ยวแม่ดาวกินให้ดูนะคะ รสชาติมันจะเหมือนผัก ถ้าเรากินดิบนะคะ รสชาติมันจะออกขมๆนิดๆ มันจะคล้ายๆกระเทียมนิดๆนะคะ เป็นกลิ่นอ่อนๆ รสชาติมันจะคล้ายๆผักใบบัวบกของบ้านเราอะค่ะ ก็กินอร่อยค่ะ จะกินกับพวกป่น กินกับแกง กินกับอะไรก็ได้ค่ะ แต่ ส่วนมากคนไทยที่นี่เขาก็จะมาทำเป็นผักเสี้ยนค่ะ อร่อยค่ะ กินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ผักก็มีแต่ยอดอ่อนๆค่ะ ก็ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยสกปรกนะคะ มันอยู่ในป่าค่ะ ธรรมชาตินะคะ แต่แม่ดาวก็ล้างเอา บางทีก็จะมีหอยตัวเล็กๆติดมานะคะ เช่นอย่างนี้ค่ะ ล้างเอาหอยเอาอะไรออกด้วย แล้วก็ หาเลือกที่มันไม่สวยออกนะคะ ใบไหนที่ว่าเจอพวกหอยเจออะไรกินไปเราก็จะ ออกค่ะ หลังจากที่แม่ดาวล้างไปสองน้ำเลยนะคะ คิดว่าสะอาดแล้วค่ะ แล้วแม่ดาวก็จะมาขยำกับเกลือนะคะ ขยำจน มันช้ำนะคะ ขยำให้มันช้ำนะคะ แม่ดาวทำทีทำทีเยอะๆค่ะ เพราะว่าแม่ดาวทำครั้งเดียว แล้วก็กินทั้งปีนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะเปิดน้ำใส่นิดนึงเพื่อให้เกลือมันละลายค่ะ ก็ขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำจน มัน ช้ำมากๆค่ะ ก็ทำเสร็จมันก็เหลือไม่เยอะนะคะ แม่ดาวใส่เกลืออีก แม่ดาวก็ซื้อเกลือมาผิด ซื้อเกลือเม็ดใหญ่มา ไม่ได้สังเกต ก็เลย ละลายช้า ตอนซื้อก็ไม่ได้สังเกต ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าผักมันเยอะ แม่ดาวก็จะไปเก็บนิดหน่อย แต่พอไปเจอมันงามก็เก็บเรื่อยๆ เก็บเพลินค่ะ ไม่ต้องกลัวมันเค็มนะคะ เพราะว่าแม่เราแม่ดาวจะมาล้างอีกทีหนึ่งค่ะ ล้างเกลือออกอีกทีหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ขยับแล้วจะทำเลยนะคะ แม่ดาวใส่เพื่อที่ว่าให้ผักมัน อ่ามันอ่อนตัวลงนะคะ ตอนนี้ผักก็ช้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะล้างน้ำออกค่ะ แล้วก็จะเก็บใส่กล่องนะคะ แล้วก็จะมาปรุงอีกทีหนึ่งค่ะ นี่กล่องที่แม่ดาวเตรียมไว้นะคะ ก็เอาขึ้นมาค่ะ อย่างนี้ค่ะ ล้างน้ำเกลือออก แล้วก็น้ำที่มันเขียวๆออกนะคะ พอมันเป็นแล้วมัน มันจะน่ากินค่ะ ถ้าเรามีน้ำเขียวๆมันจะไม่ค่อยน่ากินนะคะ หลังจากนั้นแม่ดาวก็บีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออกหมดเลย นี่ค่ะ แล้วก็มาวางใส่ถัง กะละมัง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนหมด ให้น้ำเขียวๆมันออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่แม่ดาวนะคะ คั้นให้มันช้ำนะคะ กระสอบหนึ่งก็ได้แค่นี้ค่ะ เหลือแค่นี้ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ดาวจะมาทำการปรุงนะคะ ปรุงรสชาติที่แม่ดาวต้องการ สูตรของแม่ดาวอาจจะว่าไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าแม่ดาวใช้สูตรโลคาร์บนะคะ ถ้าใครจะทำตามก็ทำนะคะ หลังจากที่แม่ดาวเทลงซึ้งล้างจานแล้วนะคะ สาเหตุที่เทลงซึ้งล้างจานไม่ใช่อะไรคะ ไม่มีกระมังใหญ่ค่ะ แม่ดาวจะทำการปรุงนะคะ แม่ดาวใช้โยเกิร์ตนะคะ สูตรธรรมชาติค่ะ ใช้โยเกิร์ตแทนนะคะ เพราะว่าแม่ดาวไม่ค่อยกินข้าวค่ะ แม่ดาวกิน low carb นะคะ แล้วก็แม่ดาวก็ใช้เกลือดำนะคะ ใส่แทนนะคะ แม่ดาวจะตักโยเกิร์ตใส่สักประมาณห้าช้อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าผักมันเยอะค่ะ หลังจากนั้นแม่ดาวก็จะใส่เกลือดำค่ะ แม่ดาวทานเกลือดำที่บ้านนะคะ ถ้าจะทำอาหารเพราะเกลือดำมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ใส่ไปสัก สองช้อนค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ช้อนใหญ่ด้วย ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแม่ดาวก็จะทำการ balance นะคะ ก็โยเกิร์ตก็มันก็เหมือนข้าวค่ะ มันเป็นจุลินทรีย์ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่มีข้าวที่บ้านหรือว่าไม่ได้หุงข้าวหรือว่าไม่ได้นึ่งข้าวนะคะ ใส่โยเกิร์ตแทนก็ได้ค่ะ แม่ดาวใช้สูตรนี้ประจำนะคะ โยเกิร์ตมันก็ มันมีจุลินทรีย์บาซิลลัสดีนะคะ ทำให้ผักเปรี้ยวอร่อยเหมือนกันนะคะ แม่ดาวไม่ใส่อะไรมากนะคะ ใส่แค่เกลือ โยเกิร์ตแค่นี้เอง ก็ใส่เป็นเกลือดำค่ะ ทำไม่ยากหรอกค่ะ ทำกินเองนะคะ เราทำให้มันสะอาดที่สุด นี่นะคะ ผักของแม่ดาวก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่ดาวใส่เกลือแค่สองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะแม่ดาวกลัวมันเค็มค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปแม่ดาวจะทำการบรรจุค่ะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ แม่ดาวทำอย่างนี้มันจะแห้งนะคะ เพราะแม่ดาวไม่ชอบให้มีน้ำนะคะ ทำอย่างนี้ มันจะออกน้ำออกนิดหน่อยนะคะ ตอนที่มันเป็นแล้วค่ะ หลังจากแม่ดาวทำเสร็จแล้วนะคะ แม่ดาวก็จะไปเก็บไว้ในที่มุมที่มันมุมที่มันอากาศร้อนอบๆหน่อยค่ะ เพราะว่าที่สวีเดน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ถุงเบ้อเร่อเลย หลังจากทำเสร็จก็ได้ กะละมังนี้ละค่ะ หลังจากบรรจุเสร็จนะคะ แม่ดาวก็ทำการปิดค่ะ ปิดไว้ สักอีกประมาณ สองสาม วันแม่ดาวจะมาเปิดดูและเปิดชิมดูนะคะ ถ้ายังไม่เปรี้ยวแม่ดาวก็จะต่อไปอีกสักสองวันนะคะ ก็เป็นห้าวันดูนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันก็ยังไม่ร้อนมากค่ะ อีกสามวันค่ะ ลองมาชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักเสี้ยนดองของแม่ดาวเวลาก็ผ่านไปสามวันแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะแตนแตนแตน นี่ค่ะหน้าตา น่ากินไหมคะ แค่สามวันเองค่ะ เป็นแล้วค่ะ แล้วจะมีน้ำนิดๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ ตอนทำจะไม่มีน้ำเลยนะคะ แม่ดาวก็จะเอาน้ำออกหมด แต่พอมันเป็นนั้นมันจะคลายน้ำนิดหน่อยนะคะ สูตรโยเกิร์ตของแม่ดาวนะคะ ถ้าใครอยากจะทำผักเสี้ยนสูตรอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นใส่ ข้าวหรือว่าใส่น้ำหม่าข้าวก็เป็นเหมือนกันค่ะ ที่แม่ดาวใส่โยเกิร์ตแทนเพราะว่าที่บ้านแม่ดาวไม่ค่อยกินข้าวนะคะ แม่ดาวก็จะกินแต่กับข้าวค่ะ ว่าแม่ดาวกิน low carb low carb ก็คือ พวกคาร์โบไฮเดรตพวกน้ำตาลแม่ดาวก็จะไม่กินนะคะ ที่บ้านก็เลยไม่ค่อยมีข้าวค่ะ ถ้ามีก็จะเป็นข้าวดำนะคะหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แต่แม่ดาวก็นานๆแม่ดาวก็จะกินทีนะคะ ถ้านึกอยาก แต่ถ้าแม่ดาวจะทำหมักดองแล้วแม่ดาวก็ใช้โยเกิร์ตสูตรนี้ค่ะ ถ้าใครอยากทำเหมือนแม่ดาว ทำได้นะคะ อร่อยเดี๋ยวแม่ดาวจะชิมให้ดูนะคะ เปรี้ยวกำลังอร่อยเลยนะคะ อืม เปรี้ยวกำลังอร่อยเลยค่ะ เนี่ยแม่ดาวก็พอทำเสร็จแล้วแม่ดาวก็จะ แยกเก็บไว้กินใส่ตู้เย็นนิดนึงค่ะ ไอ้ที่เหลือแม่ดาวก็จะแพ็คใส่ถุงซีลแล้วก็ไปไว้ในช่องฟิตนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็เปรี้ยวแล้ว ในหน้าหนาวแม่ดาวก็จะเอาออกมาทีละถุงถ้าแม่ดาวอยากกินนะคะ ออกมาทีละถุงเพื่อละลายค่ะ แล้วก็วางไว้ข้างนอกนิดหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ ยังความเปรี้ยวก็ยังคงที่นะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะ ทุกคนเขาก็จะทำคล้ายๆกับแม่ดาวอะค่ะ แต่มันก็สูตรใครสูตรมันนะคะ ถ้าใครต้องการทำสูตรแม่ดาวทำได้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้แม่ดาวก็แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ